คำแนะนำที่ดีที่สุดที่ผมจะมอบให้กับคุณได้ มันเป็นกฎ ห้า ปีสำหรับการสร้างชีวิตที่ใช่ให้กับผม แต่ยุคนี้นะครับอย่าลืมว่าคนส่วนใหญ่ก็ทำได้ในชั่วข้ามคืนเท่านั้น ไม่ว่าคุณอยากจะเริ่มธุรกิจด้วยการสร้างแบรนด์เพื่อเชื่อมโยงกับผู้คน จะตั้งบริษัทจะสร้างธุรกิจอะไรก็ตามที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้ คุณสามารถทำให้มันเป็นจริง หากคุณพร้อมที่จะมุ่งมั่นในเส้นทางที่จะมุ่งไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่อง ผมจำได้เคยคิดว่า ห้า ปีไม่นานหรอก ผมบอกตัวเองเงียบๆ ผมฝันที่จะมีเพจ ฝันที่จะมีผู้ติดตาม อยากทำคอร์สสอนและมีคนมาเรียน อยากสร้างเว็บไซต์ไว้ขายหนังสือ อยากมี Academy อยากมีตึกสอนเป็นของตัวเอง ระหว่างนั้น ผมก็เขียนคอนเทนต์เพื่อโพสต์เกือบทุกวัน อ่านหนังสือ ดูคลิป เรียนภาษาอังกฤษเพิ่ม เพื่อจะได้อ่านบทความจากเว็บไซต์ต่างประเทศ สมัครเข้าร่วมเรียนผ่านคอร์สออนไลน์ต่างๆ ในเรื่องการใช้เครื่องมือพื้นฐานในโลกดิจิทัล เพื่อใช้เป็นเครื่องมือปรับปรุงตัวเอง เพื่อเปลี่ยนจุดอ่อนให้เป็นจุดแข็ง ผ่านไป ห้าหก ปีของการเรียนรู้เพื่อสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ผมตีพิมพ์หนังสือของตัวเอง สี่ เล่ม และติดอันดับหนึ่ง ขายดีระดับประเทศทุกเล่ม ทั้งถูกบันทึกว่าติดอันดับยาวนานถึง เจ็ด เดือน รวมถึงตีพิมพ์หนังสือให้ผู้เรียนของผมอีกหลายร้อยคน ผมได้เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับธุรกิจการเงินภายใต้กำกับของแบงก์ชาติ และได้รับเชิญไปสอนในมหาวิทยาลัย ในอบจ. ในหน่วยงานต่างๆมากกว่าร้อยครั้ง ซึ่งก็เป็นผลสืบเนื่องมาจากเพจวิชาอาแปะสอนรวย ที่มีการเข้าถึงและมีผู้ติดตามมากกว่าเดือนละ สาม ล้านคน เริ่มจากศูนย์ถึงตอนนี้ ผมมีผู้เรียนกับผมนับหมื่นคน ทั้งจากออนไลน์ รวมทั้งที่มาเรียนกับผมทั้งเป็นกลุ่มและก็เป็นส่วนตัว จากเว็บไซต์เล็กๆ ตอนนี้กลายเป็นแอปพลิเคชัน ที่พร้อมจะสร้างชุมชนขนาดใหญ่ มันทำให้ผมยืนยันได้ว่า หลังจากวันเวลาแห่งความพยายาม คุณจะประสบกับการเติบโตในระดับทวีคูณ ในตอนแรก คุณอาจจะพบว่าคุณไม่เก่งทักษะใหม่ๆ ไม่สามารถทำหลายๆเรื่องได้ แต่พอเวลาผ่านไป คุณก็จะทำได้ในระดับที่แทบจะโดยอัตโนมัติในทุกแพลตฟอร์ม หลายคนที่มาเรียนเขียนคอนเทนต์ เรียนเพื่อมีชื่อบนปกหนังสือ เรียนเพื่อทำการตลาดออนไลน์กับผม หลายต่อหลายคนกลายเป็นเพื่อนสนิท วนเวียนมาถกกันเรื่องเทคนิคทักษะใหม่กันตลอดเวลา มันเป็นส่วนสำคัญที่คนวงในของผมมีผู้ติดตามนับแสนเป็น bestseller บางคนก็มียอดขาย แปด หลักต่อเดือน หลายธุรกิจของหลายคนเติบโตติดปีก ในเวลานี้คุณอาจที่อยากจะพยายามเอาชนะตัวเองเพื่อสร้างนิสัยใหม่ให้เป็นคนที่มีผลลัพธ์ แต่ คนส่วนใหญ่มักจะยอมแพ้ในช่วงเริ่มต้น ขอเพียงคุณอย่าเป็นหนึ่งในนั้น ทำไมล่ะ เพราะวันหนึ่งเพียงแค่คุณไม่วางมือ คุณจะมีชีวิตที่ดีกว่าเดิม ในระดับมหาศาล ถ้าคุณอยู่นานพอ คุณจะได้รับสิ่งที่คู่ควรกลับมา นี่คือกฎสำคัญบางอย่างที่ผมทำตามจากหนังสือที่ผมได้อ่าน สปรินต์ เก้าสิบ วัน ใช้เวลา เก้าสิบ วันแรกของคุณให้ชินกับเส้นทางใหม่ ทักษะหรือโครงการใหม่ในแต่ละวัน เราไม่รู้หรอกว่าเราต้องการอะไร ต้องรู้อะไร ต้องทำอะไรเพื่อให้เกิดความสำเร็จ แต่เราสามารถรู้ว่าเราชอบสิ่งที่เราทำอยู่ หรือเรารู้ว่าเราทำไปทำไม หรือทำมันไปเพื่ออะไร ไม่มีงานวิจัยหรือทฤษฎีไหนที่สอนเราได้ บ่อยครั้งที่เราต้องเพิ่มความอดทนต่อสิ่งที่มันมากระทบ แต่ถ้าเรารู้ว่าเราทำไปทำไม เราจะไม่ยอมแพ้ คุณจะต้องพร้อมที่จะทำอะไรเป็นร้อยครั้ง คุณจะต้องเขียนโพสต์เป็นร้อยโพสต์ ต้องถ่ายวิดีโอเป็นร้อยวิดีโอ ต้องอัดเสียงทำพอดแคสต์เป็นร้อยพอดแคสต์ ทั้งหมดนั้นมีกฎหนึ่งอย่างเท่านั้น นั่นก็คือทำแล้วอย่าเลิก กฎง่ายๆที่ว่าเนี่ยครับ มันจะทำให้เรามีสมาธิ และเราสามารถที่เราจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถามตัวเองกลับนะครับว่าสิ่งเดียวที่เราทำได้ดีที่สุดคืออะไร เราสามารถใช้แนวคิดนี้เพื่อเปลี่ยนเป้าหมายในระยะยาว ให้เป็นเป้าหมายที่จะทำให้สำเร็จ เราสามารถดำเนินการและวัดผลตัวเองจากแผนงานและรายการที่จะต้องทำในประจำวัน เราอาจจะเลือกเป้าหมายที่จะทำให้สำเร็จใน สิบสอง เดือน จากนั้นก็เริ่มวัดผลทีละไตรมาส แต่ก่อนหน้านั้นต้องมั่นใจว่า หนึ่ง เดือน หนึ่ง สัปดาห์ หนึ่ง วัน เราจะทำได้ครบทุกเรื่องให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่จะนำเราไปสู่เป้าหมาย คุยกับตัวเองให้ชัด คุยให้รู้ว่าคุณอยากเป็นสิ่งใด อีกไม่กี่ปีข้างหน้า คุณจะนั่งยิ้มอยู่ที่ไหนสักที่ และวันนั้นคุณจะมองกลับมายังจุดที่เริ่มต้น ด้วยความรู้สึกอยากจะหอมแก้มตัวเอง สัก สองสาม จุ๊บ ถ้าคุณต้องการมีแบรนด์ มีตัวตน ต่อยอดธุรกิจให้โตตามเป้าหมาย ถ้าคุณอยากมีชื่อบนปกหนังสือ ถ้าคุณต้องการมีหลักสูตรเป็นของตัวเอง เป็นเบอร์หนึ่งในวงการ หรือต้องการรายได้นับล้านจากงานหรือประสบการณ์ที่คุณรู้ ทักผมได้นะครับ